ฉันก็อยากให้ถ่าย
โอ้ยตัวเบลอตัวเบลอ
เสียงเข้าด้วยนะ เสียงเมียดาเข้าด้วย
ฮะ
เสียงเมียดาเข้าด้วย
เออ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่
เป็นอะไรเสียง กำใหญ่มันจะไม่โต หอยปากจีน
เอาถุงมือปะ อ่ะ ถือ เช็ดมือกันเนี่ย ร้อยมือด้วยร้อยด้วย หมุนหมุนได้ หมุนได้
นะ
ตายกูเมียกู เอาถุงมือ โดนบาดมือ นะเอาตรงไหนบ้าง วันนี้เป็นชาวประมง ตรงกลางใช่ไหม ฮะ
ตัด ช่วยตัดเฉพาะถ่าย
แล้วเข้ากล้องด้วยนะ มันตัวเล็กไง
ก็เลือกไปข้างหน้าอีกสิ
ตรงกลางนี่ครับ แต่ตัวเล็กนะ ไม่เอาในคอกอะ คอกตัวใหญ่แต่ไม่ค่อยอ้วนนะ
นี่ตัวเล็กแต่มันอ้วน อุ้ยแล้วมันเล็กเกินผูกไว้
ตัวเล็กไง
อันนั้นเนี่ยตรงเนี้ยเล็กเกิน โอ้ยกล้องชัดดีเว้ย งั้น เราต้องเปลี่ยนกล้องเรามั่ง
เปลี่ยนไง
มันอยู่ข้างในตรงกลางนะเนี่ยอันเนี้ยตัวใหญ่หัวมันเนี่ย
นี่ใหญ่ไหม ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ได้ไหม ไม่ได้เลย เนี่ย
โอ้ยเล็ก นะกิ๊กนั่นเองดิฟ้า
ก็เลือกให้อยู่เนี่ยอยู่ฝั่งโน้นหรือเปล่า ก็ดูเรื่อยๆกันเดี๋ยวมันตัว ที่เอาขึ้นก็เล็กนะ
แต่ว่ามันถ้าอยู่ในแพมันอ้วนดี
เนี่ย ตัวใหญ่ด้วยเนี่ย
โทรศัพท์ตกไม่รับผิดชอบนะ
ตลกละ
จะตกตรงไหน
นี่ตัวใหญ่เนี่ย นี่ตัวเล็ก
อยู่เนี่ยหัวเนี่ยพี่เนี่ย เฮ้
ฮะ
เนี่ยหัวเนี่ยตัวเบ้งเลยเนี่ย
ตัวใหญ่
ปั้นใหญ่ๆอ่ะตัดมาได้
เนี่ย
โอ้โห
ตัวใหญ่เลย ตัวเล็กนี่
เหรอเนี่ย
จะเป็นแท่งเลย
ตัดปั้นใหญ่ๆขึ้นไงมันห่อตัวใหญ่มันอยู่ข้างใน
หนัก อันนี้หาแก่นละ
หอยแกน
นี่ แก่น แท่งเลย เนี่ย ตัดเลย แก่นละ โอ้ โห
นั่นแหละ
หนักมากเลย เนี่ย ตัวเล็กเนี่ย ดูดิ
นั่นแหละได้เพราะว่าตัวใหญ่มันอยู่ข้างใน
มา อันนี้ได้ไหม ได้อยู่นะ
ได้
ได้ไหม โอ้ หนักมากเลย มือปล่อยมือเลย เนี่ย ได้ไหม แต่มันเป็นแท่งนะใช่ไหมไม่โต
ไฟพี่มันระบบมันบอกว่าไงไม่รู้
เป็นไร
มันขึ้นไม่ขึ้นไฟ ได้แล้ว
ไม่เป็นไป
ไม่เป็น ข้างหน้านู่นเนาะ
รับจ้างเมียตัดหอยพอได้ค่าน้ำมันกลับกรุงเทพ
พอทำถ่ายวิดีโอเนี่ยมันไม่ค่อยพูดความจริงหรอก ความเป็นจริงแล้วต้องเอาตังค์มาให้เมียกับลูก
อันนี้เพิ่งแยกนะ
แม่เพิ่งแยกมันอยู่ข้างในไงนั่นน่ะ
เดี๋ยวค่อยเอาไปข้างใน
เนี่ยอันกลางเนี่ยได้หมดเลย
เนี่ยเยอะเนี่ย ตรงกลางเนี่ย
ต้องเอาเกลือเทียบแล้วเดี๋ยวมัน
เออเนี่ยได้ เนี่ยตัวใหญ่ เอาไหม
ไม่เอาอะตัวมันนั่นเนี่ยนะไปดูนี่ก็ได้ ตัดเนี่ยตามเนี่ย
ฮะ เนี่ยตัวใหญ่เลยแต่ว่ากำลังโต
ข้างๆคอกอะ เออ
แล้วกำลังโต โอ้หนักนะ ดูข้างในนะ ฝั่งนู้นดูกระชังนู้นเดี๋ยวจะพัง
กระชังนั้นตัดไปแล้ว
นะ
ตัดในคอกก็ได้ เนี่ย
ฮะ
ตัดในคอกก็ได้อะ เนี่ยซ้อนกันเต็มเลย
จับดีๆนะ ตายดีนะ ในคอกใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนดิพี่ต้องมานั่งนี่ โอ้ยงานนี้แหละ
โอ้ย
ทุ่มสุดตัว เฮ้ย โอ้โหต้องถ่าย
เชี่ยมือกล้องอยู่
ต้องทุ่มเทขนาดไหน
ทุ่มเทเนี่ย เพลงหัวเราะถ้าเห็น ฮะ เพลงหัวเราะขี้แตก ตัวใหญ่เยอะ เนี่ย
แต่มันทีมันก็ไม่อ้วนไง
ไม่อ้วนแล้วทำไมไม่ตัดในกระชัง
ตัดมาเถอะ
โอ้แท่งเลย โอ้โห มันไม่อ้วน ตัดไป
มันก็พออ้วนนั่นแหละแต่ว่า
ตัวเล็กมากเลย
เออ มันต้องไอ้นี่มันต้องเลือก
ต้องลงน้ำ ถ้าลงน้ำเนี่ยหอย เยอะอยู่ข้างใน
พอยังเนี่ย
ไม่ใส่เสื้อแขนยาวเลย โอ้โห แห้งเลย ลำบากนะครับ ไม่ได้
อุ้ยสูงให้เลยนะเนี่ย
หืม
โอ้ยสูงให้เลยนะ ร่วงโอ้โหกระเด็นเข้าโทรศัพท์พอดี
เนี่ย
เออ โอ้
ก็ยัง
อ่ะพอแล้วเดี๋ยวกิ๊กตัดเองได้
ไม่จะตัดให้ ก็ปิดไปเลยดิ